ชิจิโฟคุจิน คือ 7 เทพเจ้าตัวแทนแห่งโชคลาภ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลตามความเชื่อของประเทศญี่ปุ่น โดยเทพทั้ง 7 องค์นั้นมีที่มาจากหลากหลายศาสนา หลายลัทธิ เช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ลัทธิเต๋า และลัทธิชินโตเป็นต้น ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเหล่าเทพเจ้าจะเดินทางจากสวรรค์ด้วยเรือมหาสมบัตินำพาโชคลาภ ความสุข และบันดาลให้คำอธิษฐานของผู้ที่ขอพรนั้นเป็นจริง จึงไม่แปลกใจเลยที่เราจะได้เห็นสัญลักษณ์ของ7เทพเจ้าแห่งโชคลาภในชีวิตประจำวันของชาวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องรางตามศาลเจ้าแห่งต่างๆ บนการ์ดอวยพรวันปีใหม่ บนสินค้าหลากหลายประเภท ไปจนถึงตัวละครจากการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นบางเรื่อง ก็เคยมีการสร้างคาแรคเตอร์ หรือใส่เสื้อผ้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก7เทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยเช่นกัน ครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับ7เทพเจ้าแห่งโชคลาภว่าเทพองค์ใดชื่ออะไรกันบ้างในภาษาญี่ปุ่น รวมถึงเทพแต่ละองค์นั้นมีความพิเศษอย่างไร และมีจุดสังเกตอะไรที่ทำให้เรานั้นสามารถจำเทพทั้ง7องค์ได้บ้าง สวัสดีครับ พบกับผม MaYu Studio วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับตำนาน7เทพเจ้าแห่งโชคลาภตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนั้น ชิจิฟุคุจิน หรือ7เทพเจ้าแห่งโชคลาภ คือเทพเจ้าผู้มอบโชคลาภและความสุขให้แก่ผู้ขอพร ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่น คิตะ ซาดาคิจิ กล่าวว่าความเชื่อเกี่ยวกับ7เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั้นเกิดขึ้นที่เมืองเกียวโต ในช่วงปลายยุคมุโรมาจิ หรือราวๆ500 ปีก่อน โดยมีความเชื่ออีกว่าเทพเจ้าทั้ง7จะเดินทางจากสวรรค์โดยเรือมหาสมบัติ ซึ่งเป็นเรือที่บรรทุกเอาโชคลาภและวัตถุมงคลเอาไว้มากมาย ซึ่งในอดีตชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเรือมหาสมบัตินั้นจะบรรทุกรวงข้าวและกระสอบข้าว แต่ความเชื่อนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ จนเกิดความเชื่อที่ว่าเรือมหาสมบัติได้บรรทุกเอาวัตถุมงคลไว้มากมาย เช่นค้อนวิเศษ คูจิเดะโนะโคสุจิ กล่องสมบัติเซนเรียวบาโกะ และซึรุคาเมะ เป็นต้น เมื่อทราบถึงที่มาคร่าวๆกันแล้ว ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับเทพทั้ง7องค์กันเลย โดยจะแนะนำชื่อ จุดสังเกต และความพิเศษของเทพแต่ละองค์ไว้ 1. เบนไซเทน จุดสังเกตคือในมือถือเครื่องดนตรีก็คือพิณ ความพิเศษคือเป็นเทพแห่งปัญญา การพูด และการจับคู่ เบนไซเทนคือเทพเจ้าองค์เดียวที่เป็นผู้หญิง เป็นเทพแห่งศิลปะการแสดงและดนตรี มักพบในลักษณะของนางฟ้าสวมมงกุฎที่กำลังเล่นพิณ มีต้นกำเนิดมาจากพระสุรัตวดี เทพแห่งน้ำ ตามความเชื่อของประเทศอินเดีย 2. บิชามอนเทน จุดสังเกตคือ มือขวาถือหอกสามง่าม มือซ้ายถือเจดีย์โฮโท ความพิเศษคือเป็นเทพเจ้าแห่งความสุข ความมั่งคั่ง และปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตราย เทพเจ้าผู้สวมชุดเกราะถือหอกสามง่ามเป็นอาวุธ เป็นเทพเจ้าองค์เดียวที่มีสีหน้าเกรี้ยวโกรธ ตามตำนานเทพอินเดีย ท่านเป็นหนึ่งในจตุโลก หรือเป็นเทพผู้คุ้มครองทิศทั้งสี่ เป็นเทวดาประจำทิศเหนือ มีอีกชื่อที่เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ 3. เอบิสุ จุดสังเกตคือ มือข้างหนึ่งนั้นถือเบ็ดตกปลา อีกข้างหนึ่งนั้นอุ้มปลาไทย ความพิเศษคือเป็นเทพแห่งโชคด้านการค้าขาย เจริญรุ่งเรือง และขอพรให้หาปลาได้จำนวนมาก เอบิสุเป็นเทพองค์เดียวที่มีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นแท้ ซึ่งสวมชุดขุนนางในสมัยเฮอัน ที่เรียกว่าคาริงินุ สวมหมวกทรงสูงที่เรียกว่าเอโบชิ มักพบท่านในลักษณะมือข้างหนึ่งถือคันเบ็ดตกปลา อีกข้างหนึ่งอุ้มปลาไทย เป็นปลามงคลตามความเชื่อของญี่ปุ่น 4. ไดโคคุเทน จุดสังเกตคือ ในมือข้างหนึ่งถือค้อนวิเศษคูจิเดะโนะโคสุจิ และแบกถุงขนาดใหญ่ไว้ที่หลัง นั่งอยู่บนกระสอบข้าว ความพิเศษคือเป็นเทพแห่งโชคด้านความอุดมสมบูรณ์ สมบัติเงินทอง ปัดเป่าทุกโศก และลูกหลานมั่งคั่ง ไดโคคุเทนมีต้นกำเนิดจากความเชื่อในตำนานอินเดีย คือพระมหากาล ปางอวตารของพระมหาศิวะ มหาเทพแห่งการทำลายล้าง ผู้มีสีหน้าดุร้ายและน่ากลัว แต่ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นโบราณนั้น มีเทพเจ้าที่มีนามว่าโอคุนิ โดยเทพโอคุนิและไดโคคุมีความคล้ายคลึงกันจนคนโบราณนั้นจำปะปน จึงทำให้ไดโคคุเทนกลายเป็นเทพผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มอ่อนโยนในปัจจุบัน 5. โฮเท จุดสังเกตคือเป็นพระสงฆ์ที่สวมเสื้อผ้าหลุดลุ่ย มีพุงใหญ่และแบกถุงไว้ข้างหลัง ความพิเศษคือเป็นเทพเจ้าแห่งความสุขและรอยยิ้ม โฮเทเป็นเทพองค์เดียวที่มีการอ้างอิงจากบุคคลจริง มีตำนานมาจากพระในนิกายเซนนามว่าไคชิที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายราชวงศ์ถัง ตำนานกล่าวไว้ว่าพระไคชินั้นคือพระสงฆ์ผู้ใช้ชีวิตพเนจร ที่หลังนั้นแบกถุงขนาดใหญ่บรรจุอาหารและข้าวของที่ได้จากการทำบุญของชาวบ้าน ว่ากันว่าพระไคชินั้นสามารถทำนายดวงได้อย่างแม่นยำ 6. ฟุคุโระคุจู จุดสังเกตคือเป็นเทพอาวุโส ในมือถือไม้เท้า มืออีกข้างถือม้วนกระดาษ มีเครายาวสีขาวมาพร้อมกับนกกระเรียน ความพิเศษคือเป็นเทพแห่งการมีอายุยืน ประสบความสำเร็จในด้านการงาน และลูกหลานมั่งคั่ง เทพอาวุโสที่มีเครายาวสีขาว ในมือถือไม้เท้าและม้วนกระดาษ มักพบท่านพร้อมกับนกกระเรียน เป็นเทพที่มีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อของลัทธิเต๋า เชื่อว่าท่านนั้นคือร่างอวตารของดาวคานูปัส ซึ่งเป็นดาวขั้วฟ้าใต้ที่หาพบได้ยากในประเทศจีน จึงกลายเป็นดาวแห่งความมงคล และจะปรากฏตัวต่อเมื่อโลกนั้นเกิดความสงบสุขเท่านั้น และยังเชื่ออีกว่าเป็นดาวที่ควบคุมอายุขัยของจักรพรรดิในยุคก่อนอีกด้วย 7 จูโรจิน จุดสังเกตคือเป็นเทพอาวุโส ในมือถือไม้เท้าที่เกี่ยวม้วนกระดาษ มืออีกข้างหนึ่งถือลูกท้อ มีเครายาวสีขาวมาพร้อมกับกวาง ความพิเศษคือเป็นเทพแห่งการมีอายุยืน และปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ เทพจูโรจินมักถูกจำสลับกับเทพฟุคุโระคุจู ด้วยลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะจูโรจินนั้นมีต้นกำเนิดเป็นเทพองค์เดียวกัน โดยจุดสังเกตที่แตกต่างของจูโรจินก็คือ เรามักจะเห็นท่านมาพร้อมกับกวางนั่นเอง อย่างไรก็ตามมีชาวญี่ปุ่นที่นับถือเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง 7 อยู่จำนวนมาก ถึงขั้นมีการจัดทัวร์ไหว้เทพทั้ง 7 ตามศาลเจ้าใน 1 วัน คล้ายๆการเดินสายทัวร์ไหว้พระ 9 วัดตามความเชื่อของชาวไทย นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ 7 เทพเจ้าแห่งโชคลาภของชาวญี่ปุ่น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเทพเจ้าตัวแทนแห่งโชคลาภที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลตามความเชื่อของญี่ปุ่น ไม่มากก็น้อยนะครับ เช่นเดิมครับ หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือออกเสียงตรงไหนผิดพลาด ผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ